ในวันที่แสงแดดอ่อนของเช้าแรก ส่องผ่านประตูค่ายเงียบงัน เสียงฝีเท้าทหารที่เคยแน่นหนากลับเบาบาง เหมือนถูกกลืนหายไปกับลม หน้ากระดานประกาศเงินเดือน ถูกแขวนอยู่ในมุมหนึ่ง ตัวเลขไม่ขยับมาหลายเดือน นั่นคือภาพที่สะท้อนคำถามใหญ่ของประเทศหนึ่ง ซึ่งกำลังสั่นคลอนจากข้างใน ใครจะคิดว่าในแผ่นดินที่ผู้นำเคยประกาศอย่างมั่นใจ ว่าจะไม่พ่ายแพ้แม้ปิดด่าน 100 ปี วันนี้กลับต้องเผชิญวิกฤต ความเชื่อมั่นที่รุนแรงกว่ากระสุนทุกนัด เพราะมันไม่ได้ยิงใส่ร่างกาย แต่มันเจาะลึกเข้าไปในหัวใจของผู้ที่เคยสาบาน ว่าจะจงรักภักดีจนวันตาย เมื่อไม่มีเงินเดือนเข้าบัญชี ความเงียบในโรงอาหารเริ่มหนาแน่น เสียงหัวเราะหายไปจากแถวข้าว เสบียงที่ส่งมาช้าเหมือนตั้งใจให้สิ้นหวังมากกว่าจะอยู่รอด สิ่งที่เคยทำให้คนถือปืน รู้สึกว่าตนคือเกราะของแผ่นดิน กลับกลายเป็นภาระหนักที่ไม่มีคำตอบว่าจะต่อสู้เพื่อใคร ทหารบางนายที่เคยปกป้องผู้นำอย่างใกล้ชิด เริ่มตั้งคำถามในใจว่า ความภักดีสามารถมีชีวิตอยู่ได้หรือไม่ เมื่อท้องว่างและครอบครัวรอคอยอย่างสิ้นหวัง ที่แนวชายแดนฝั่งตะวันออก ลมร้อนพัดผ่านทุ่งหญ้าแห้งกรอบ คนขายอาหารในตลาดเล็กๆ บอกว่าทุกวันเงียบลงเหมือนเวลาหยุดเดิน เมื่อด่านถูกปิด ความเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจหยุดชะงัก เหมือนเส้นเลือดใหญ่ของประเทศถูกตัดขาด การค้าขายฝั่งไทยชะลอตัว ส่วนฝั่งเขมรกลับต้องเผชิญกับภาวะขาดแคลน ทั้งอาหารและรายได้ บางครอบครัวของทหารที่แนวหน้าเริ่มขายของใช้ในบ้านเพื่อประทังชีวิต ทุกภาพสะท้อนให้เห็นว่าสิ่งที่กำลังล่มสลายไม่ใช่เพียงเศรษฐกิจ แต่คือสายใยระหว่างผู้นำกับผู้ถูกนำ คำถามคือ หากความภักดีเคยถูกซื้อด้วยเงิน วันนี้เมื่อเงินขาดหายไปจะเหลือสิ่งใดไว้ยึดเหนี่ยวให้คนเหล่านั้นยังยืนอยู่ในสนาม การไม่จ่ายค่าตอบแทนไม่ใช่เพียงปัญหาทางบัญชี แต่มันคือจุดเริ่มของการแตกสลายทางศีลธรรมและอำนาจ เพราะเมื่อความกลัวไม่อาจควบคุมได้อีกต่อไป สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้อาจไม่ใช่เสียงสั่งการจากบนเวที แต่คือเสียงก้องจากแนวหน้าที่หิวโหยและหมดศรัทธา และเมื่อเสียงนั้นเริ่มดังขึ้นจากชายแดน เรื่องราวทั้งหมดก็เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เพราะสิ่งที่กำลังจะเปิดเผยในส่วนถัดไป จะทำให้เห็นว่าเบื้องหลังของปัญหานี้ไม่ใช่แค่การจ่ายเงินล่าช้า แต่คือโครงสร้างลับของอำนาจที่ถูกหล่อเลี้ยงด้วยผลประโยชน์ และการปิดด่าน ซึ่งกำลังพังทลายทีละชั้นอย่างช้าๆ ที่แนวชายแดนภาพรวมไม่ใช่เรื่องของวันสองวัน แต่เป็นผลสะสมจากการตัดสินใจเชิงนโยบาย และการเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นต่อเนื่องมานาน การปิดด่านไม่ได้เป็นเพียงการหยุดรถบรรทุก หรือยับยั้งการค้าขายเท่านั้น มันคือการตัดเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงชุมชนทั้งฝั่ง และทำให้ระบบการจ่ายเงิน และ supply chain ที่เคยไหลอย่างช้าแต่มั่นคง กลายเป็นหลอดเลือดที่ขาดสะบั้นในชั่วข้ามคืน เมื่อการค้าชายแดนชะลอตัว ผู้ประกอบการรายย่อยที่พึ่งพาการส่งของข้ามพรมแดน ต้องเผชิญกับสภาพคล่องที่ติดลบ และความหวังของครอบครัวที่รอรายได้จากการค้าก็เริ่มสั่นคลอน นี่คือเหตุผลว่าทำไมการปิดด่านจึงส่งผลลึกไปถึงการดำรงชีพของผู้คน และนี่คือจุดเริ่มต้นของแรงกดดันที่ย้ายจากโต๊ะเจรจามาสู่สนามชีวิตประจำวันของประชาชน เมื่อสายการเงินของรัฐและกลุ่มอุปถัมภ์ถูกบีบคั้น ผลกระทบจึงไม่จำกัดเพียงการชะงักของการค้าทางการค้าเท่านั้น มันสะเทือนถึงหน่วยปฏิบัติการที่ขึ้นอยู่กับการจ่ายค่าตอบแทนและเสบียงประจำวันของกำลังพล หน่วยที่ออกแบบมาเพื่อรับผิดชอบการปฏิบัติภารกิจพิเศษ มักต้องการทรัพยากรที่ต่อเนื่องและเสถียร เมื่อความต่อเนื่องนั้นหายไป ศักยภาพในการรักษาพื้นที่และการตอบโต้เหตุการณ์ฉุกเฉินก็ลดลงตามไปด้วย การสูญเสียความเชื่อมั่นเกิดขึ้นในระดับปัจเจกและระดับระบบ พร้อมกันนั้นความเสี่ยงที่เกิดจากการละทิ้งฐานทัพ หรือการลดความเข้มแข็งของแนวป้องกันก็เพิ่มขึ้นอย่างเงียบๆ และเป็นสิ่งที่ไม่อาจมองข้ามได้ในสถานการณ์ตึงเครียดเช่นนี้ ด้านเศรษฐกิจท้องถิ่นผลกระทบปรากฏชัดเจนในตลาดลับชุมชน และกับผู้รับจ้างขนาดเล็กที่มีรายได้พึ่งพาการเคลื่อนย้ายสินค้า เมื่อการเคลื่อนย้ายสินค้าล่าช้า ราคาวัตถุดิบขึ้น และต้นทุนการขนส่งเพิ่มขึ้น ผู้ค้าต้องเพิ่มราคาหรือยอมขาดทุน บางรายเลือกหยุดกิจการชั่วคราวเพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย ส่วนลูกจ้างที่พึ่งพารายได้วันต่อวันต้องหาทางเลี้ยงชีพที่ไม่แน่นอน ภาพรวมนี้สะท้อนความเปราะบางของระบบเศรษฐกิจชายแดนที่เชื่อมโยงกับความมั่นคงของพื้นที่อย่างแนบแน่น นอกจากผลกระทบทางเศรษฐกิจแล้ว ยังก่อให้เกิดคลื่นแห่งความไม่แน่นอนทางสังคม ครอบครัวของผู้ที่ทำงานในแนวหน้า เริ่มใช้มาตรการฉุกเฉิน เช่น การขายทรัพย์สินจำเป็น การลดความจำเป็นบางอย่าง และการขอความช่วยเหลือจากเครือญาติ ความเครียดทางการเงินที่ยืดเยื้อ สามารถแปรรูปเป็นความไม่พอใจที่มีต่อการบริหาร และการจัดสรรทรัพยากร ซึ่งอาจกลายเป็นจุดประกายของการประท้วง หรือการเคลื่อนไหวภายในที่ซับซ้อนกว่าที่เห็นภายนอก เมื่อมองจากมุมของการบริหารจัดการความเสี่ยง การปิดด่าน และปัญหาการจ่าย จึงเป็นสัญญาณที่บอกว่าระบบควบคุมภายใน และกลไกการฟื้นฟูยังไม่พร้อมที่จะรับมือกับการช็อกในระดับนี้ การวางแผนระยะยาวที่ไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบต่อชุมชน และกำลังพล จะทำให้การกลับมาเป็นปกติช้าลง และอาจทิ้งร่องรอยความเสียหายที่ฟื้นฟูได้ยากในอนาคต ในส่วนต่อไปเราจะลงลึกในกลไกการไหลของงบประมาณ และเสบียงที่อาจถูกแปรเปลี่ยนหรืออุดตัน โดยชี้ให้เห็นจุดบอดเชิงโครงสร้างที่เป็นต้นเหตุของการขาดแคลน และสัญญาณเตือนที่ควรจับตามองอย่างเร่งด่วน เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นว่าปัญหานี้ลุกลามมาได้อย่างไร และจะบรรเทาได้ด้วยวิธีใด กลไกของสายเงิน ใครควบคุม ใครสูญเสียอำนาจการจ่าย ในกองทัพทุกระบบการจ่ายเงินไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขในบัญชี แต่มันคือเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงทั้งความมั่นคงและความภักดี การที่หน่วยใดหน่วยหนึ่งได้รับเงินช้า ไม่ได้หมายถึงความผิดพลาดทางบัญชีเท่านั้น แต่มันคือสัญญาณของโครงสร้างอำนาจที่เริ่มรั่วซึม กลไกที่ซับซ้อนนี้เริ่มจากงบประมาณส่วนกลางไหลผ่านหน่วยควบคุมหลายชั้น ก่อนจะถึงมือทหารในสนาม แต่เมื่อช่องทางใดช่องทางหนึ่งติดขัดกระแสความไม่พอใจ ก็แผ่ขยายไปทั่วองค์กร เหมือนไฟที่ลามผ่านเชื้อแห้งในฤดูแล้ง หน่วย BHQ ถูกมองว่าเป็นกองกำลังที่มีความพิเศษ แตกต่างจากกองทัพทั่วไป เพราะหน้าที่หลักไม่ใช่การป้องกันชายแดน แต่เป็นการคุ้มกันและปฏิบัติภารกิจเฉพาะในเมือง พวกเขามักได้รับสวัสดิการสูงกว่า และมีการจ่ายค่าตอบแทนตรง จากกลุ่มอุปถัมภ์ส่วนตัวของผู้นำ แต่เมื่อรายได้ส่วนนี้ถูกตัด หรือชะลอด้วยเหตุผลทางเศรษฐกิจ ความสัมพันธ์แบบบนลงล่างที่เคยผูกแน่น ด้วยเงินเดือนและผลประโยชน์ก็เริ่มคลายตัวลงอย่างรวดเร็ว ความภักดีที่ซื้อได้ย่อมสั่นคลอนได้ เมื่อแหล่งจ่ายเริ่มสั่นคลอน การจ่ายที่ล่าช้าไม่เพียงทำให้ชีวิตของกำลังพลยากลำบาก แต่ยังสะท้อนถึงอำนาจการควบคุมที่กำลังอ่อนแรงลง เพราะเงินคือเครื่องมือสำคัญในการรักษาลำดับชั้น เมื่อระดับบนไม่สามารถจ่ายได้ตรงเวลา ระดับล่างก็เริ่มตั้งคำถามต่อระบบที่เคยเชื่อมั่น การค้างจ่ายจึงไม่ใช่เพียงปัญหาทางการเงิน แต่เป็นสัญญาณทางการเมืองที่แสดงให้เห็นว่าโครงสร้างอุปถัมภ์กำลังร้าว ท่ามกลางแรงกดดันจากภายนอก ไม่ว่าจะเป็นการถูกตรวจสอบด้านการเงิน หรือการปิดเส้นทางขนส่งสินค้า เส้นทางรายได้ของผู้มีอำนาจจึงถูกบีบจากทุกด้าน เมื่อรายได้หลักจากการค้าระหว่างประเทศลดลง งบภายในก็ต้องถูกจัดลำดับใหม่ หน่วยที่ไม่สร้างผลทางยุทธศาสตร์โดยตรง มักถูกลดความสำคัญลงก่อนทำให้หน่วยคุ้มกันส่วนตัว อย่าง BHQ กลายเป็นกลุ่มที่ถูกกระทบโดยตรง เพราะรายได้ของพวกเขาผูกติดกับความสามารถของผู้นำในการรักษาแหล่งทุนมากกว่าฐานงบประมาณของรัฐ ในระดับปฏิบัติการเมื่อเงินไม่ถึงมือกำลังพลทันเวลา สิ่งแรกที่ถูกกระทบคือเสบียงและสวัสดิการพื้นฐาน การขาดแคลนอาหารและอุปกรณ์ทำให้ขวัญกำลังใจลดลงอย่างต่อเนื่อง ความเหนื่อยล้าที่สะสม กลายเป็นความไม่พอใจที่ยากจะควบคุม และเมื่อขวัญกำลังใจสั่นคลอน กองทัพย่อมกลายเป็นร่างที่ไร้หัวใจ แม้จะยังมีอาวุธครบมือ แต่ไร้พลังที่จะยืนหยัดต่อแรงกดดัน เมื่อมองในภาพรวมจะเห็นได้ว่า กลไกการจ่ายเงินที่เคยเป็นเครื่องมือสร้างความมั่นคง กลับกลายเป็นจุดอ่อนที่เปิดเผยความเปราะบางของระบบทั้งหมด ความสัมพันธ์ระหว่างเงินอุปถัมภ์และอำนาจการบังคับบัญชาไม่อาจแยกจากกันได้ และเมื่อหนึ่งในนั้นขาดหาย อีกฝ่ายก็จะเริ่มสูญเสียความชอบธรรมโดยอัตโนมัติ สิ่งที่น่าจับตาต่อจากนี้คือเมื่อโครงสร้างการเงินภายใน เริ่มสะดุดเส้นทางของเสบียงและการขนส่งภาคสนาม จะได้รับผลกระทบอย่างไร เพราะเมื่อเงินหยุดไหล การส่งเสบียงก็เริ่มติดขัด และนั่นคือสัญญาณของการสั่นคลอนในแนวหน้า ซึ่งจะนำเราไปสู่เรื่องราวของการล่มสลายทางขวัญกำลังใจในบทต่อไป เบื้องหลังเสบียงและกำลังใจจากครัวชายแดนสู่โต๊ะอำนาจ ในยามปกติ สายส่งเสบียงของกองทัพทำงานอย่างเป็นระบบตั้งแต่คลังส่วนกลาง ไปจนถึงค่ายแนวหน้า ทุกหน่วยมีรอบจัดส่งและงบประมาณที่กำหนดไว้อย่างชัดเจน แต่เมื่อรายได้ของรัฐและผู้นำเริ่มติดขัด ระบบนี้ก็ถูกบีบให้ชะลอตัวทันที เสบียงที่เคยถึงตรงเวลาเริ่มมาช้าจากสัปดาห์ละ2ครั้ง กลายเป็นเดือนละ1ครั้ง ทหารบางหน่วยต้องซื้ออาหารเองในพื้นที่ปฏิบัติการ เงินเดือนที่ล่าช้าอยู่แล้ว จึงแทบไม่พอใช้ การใช้ชีวิตในค่ายเริ่มเต็มไปด้วยความกดดัน และความหวาดหวั่นที่ไม่มีใครพูดออกมา เมื่ออาหารไม่พอและการจัดหายากขึ้น การปฏิบัติภารกิจในพื้นที่เสี่ยง ก็กลายเป็นภาระที่แทบเกินทน ความเหนื่อยล้าไม่เพียงอยู่ในร่างกายแต่กัดกินจิตใจ ทหารหลายคนรู้สึกว่าตนถูกทิ้งไว้กลางสนาม โดยไม่มีใครรับผิดชอบ เสียงบ่นเบาๆ ในโรงอาหารกลายเป็นการสนทนาลับในเวลากลางคืน และจากการสนทนากลายเป็นความสงสัยว่าทำไมหน่วยที่เคยมีเสบียงพร้อมกลับต้องขาดแคลนในเวลานี้ ครอบครัวของทหารที่แนวหน้าก็ได้รับผลกระทบไม่ต่างกัน ภรรยาและบุตรต้องเผชิญกับการรอคอยเงินเดือนที่ไม่รู้จะมาถึงเมื่อใด ของใช้จำเป็นเริ่มหมดจากบ้าน บางคนต้องขอหยิบยืมจากเพื่อนบ้าน เพียงเพื่อให้ผ่านแต่ละสัปดาห์ ความยากจนไม่ได้เกิดจากความขี้เกียจ แต่เกิดจากระบบที่หยุดทำงาน มาขาเป็นทูเมื่อจากความออกขี้เกียจ เมื่อจากปอคานต่อรักบ้าน คนที่เคยเชื่อว่าการเสียสละเพื่อประเทศจะได้รับการตอบแทน กลับต้องตั้งคำถามกับความยุติธรรมที่ไม่เคยเห็น ในขณะที่ทหารเหล่านี้อดทนอยู่กับความขาดแคลน ผู้นำกลับยังคงออกคำสั่ง และยืนยันถึงความมั่นคงของชาติ ภาพที่ออกสู่สื่อกับความจริง ภายในค่ายแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ภายนอกคือคำประกาศว่ากองทัพยังแข็งแกร่ง แต่ภายในคือเสียงลมหายใจอ่อนแรงของคนที่กำลังสูญเสียศรัทธา การขาดแคลนเสบียงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความล้มเหลว ในการดูแลผู้ที่ถืออาวุธให้กับระบอบ และในขณะเดียวกันก็สะท้อนให้เห็นว่าอำนาจเริ่มหลุดจากการควบคุม สิ่งที่เกิดขึ้นในครัวของค่ายทหารไม่ใช่เรื่องเล็ก มันคือภาพจำลองของประเทศที่กำลังขาดทรัพยากร ขาดการบริหาร และขาดความไว้วางใจ เมื่อข้าวจานหนึ่งต้องแบ่งกันกิน เมื่อทหารต้องยืมเงินจากชาวบ้าน เพื่อซื้ออาหาร นั่นหมายถึงเส้นแบ่งระหว่างทหารกับประชาชนเริ่มพร่าเลือนลง และในวันที่เส้นนั้นหายไป อำนาจของผู้บังคับบัญชาก็จะไม่เหลือหลักยึดอีกต่อไป ความจริงก็คือเสบียงไม่ได้แค่หล่อเลี้ยงร่างกาย แต่มันหล่อเลี้ยงความภักดี หากไม่มีอาหาร ไม่มีเงิน และไม่มีความหวัง ความภักดีที่เหลืออยู่ ก็เป็นเพียงคำสัญญาที่ไม่มีวันรักษาได้ สิ่งที่ตามมาหลังจากนี้จะไม่ใช่แค่ความเหนื่อยล้า แต่คือการปาทุของความไม่พอใจที่อาจเปลี่ยนสมรภูมิให้กลายเป็นเงาแห่งความแตกแยก และสิ่งที่กำลังจะเปิดเผยต่อจากนี้คือหลักฐาน 3 ชั้น ที่ทำให้เห็นว่าปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เป็นผลจากการจัดการภายในที่พังทลายลงทีละขั้น จนทำให้ความมั่นคงทั้งระบบเริ่มสั่นคลอน หลักฐาน 3 ชั้นที่เปิดโปงกลไกอำนาจที่สั่นคลอน หลักฐานชั้นแรกปรากฏในเอกสารทางการ ซึ่งระบุการเลื่อนจ่ายงบประมาณของหน่วยแนวหน้าออกไปอย่างไม่มีกำหนด การเปลี่ยนแปลงวันที่จ่ายเพียงไม่กี่สัปดาห์ดูเหมือนเล็กน้อย แต่สำหรับคนที่อยู่ในสนามนั้น คือความแตกต่างระหว่างชีวิตที่ยั่งยืนอยู่ กับความสิ้นหวังที่ไม่มีทางออก การเลื่อนจ่ายครั้งนั้นเกิดขึ้นหลังจากคำสั่งปิดด่านหลักของประเทศ และการถูกตรวจสอบจากนานาชาติ เรื่องการเคลื่อนย้ายเงินทุนของกลุ่มสีเทาทำให้แหล่งรายได้ที่เคยหมุนเวียนในระบบถูกตัดขาดทันที เงินที่เคยหมุนสู่หน่วยรบและส่วนกลางหยุดนิ่ง เหมือนสายน้ำที่ถูกปิดประตูเขื่อน หลักฐานชั้นที่ 2 มาจากภาพถ่ายภาคสนาม ซึ่งเผยให้เห็นฐานทัพหลายแห่ง ถูกทิ้งร้าง เต็นท์ว่างเปล่า อุปกรณ์ขนส่งและรถลำเลียงอาหารจอดอยู่โดยไม่มีคนขับ ทหารบางส่วนเดินเท้ากลับบ้านเพราะขาดเชื้อเพลิง การที่หน่วยรบต้องถอนกำลังออกโดยไม่มีคำสั่งชัดเจน แสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวในการบังคับบัญชา และการจัดการภายใน ซึ่งสะท้อนว่าปัญหาการเงินได้ลุกลามเข้าสู่ระดับยุทธวิธีแล้ว ไม่ใช่เพียงเรื่องบัญชี หรือการเมืองระดับสูง หลักฐานชั้นที่ 3 ปรากฏจากการเคลื่อนไหวของสื่อและองค์กรระหว่างประเทศที่เริ่มจับตาดูการจัดการทางการเงินของผู้นำประเทศนี้อย่างใกล้ชิด หลายหน่วยงานประกาศตัดความร่วมมือด้านงบประมาณ และการค้าชายแดนชั่วคราว เพื่อรอการตรวจสอบทำให้รายได้จากภายนอกที่เคยใช้ประคองสถานการณ์ลดลงอย่างมาก เมื่อรายได้หด ขวัญกำลังใจก็หาย และเมื่อขวัญกำลังใจหายอำนาจก็เริ่มสั่นคลอน ทั้งหมดนี้บ่งชี้ว่าระบบอุปถัมภ์ที่หล่อเลี้ยงอำนาจกำลังเผชิญภาวะล้มเหลวแบบเป็นลูกโซ่ จากระดับบนสุดจนถึงปลายสุดของแนวหน้า ทุกตำแหน่งล้วนถูกกระทบเหมือนกัน แม้ผู้มีอำนาจพยายามรักษาภาพลักษณ์ความมั่นคง แต่ความจริงที่ปรากฏกลับเป็นภาพของความเปลือยเปล่าทางการบริหารที่ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ภาพของค่ายร้างหรือทหารหิวโหย แต่คือการที่ความเชื่อมั่นภายในองค์กรเริ่มสลาย เมื่อความภักดีถูกแลกด้วยความสงสัยและความกลัวเข้ามาแทนที่ การควบคุมย่อมกลายเป็นเรื่องไร้ความหมาย และในเวลานี้เอง แนวโน้มของอนาคตจะเริ่มชัดเจนขึ้น เพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไม่ใช่แค่การขาดเงินหรือเสบียง แต่คือการเปลี่ยนทิศของทั้งประเทศที่จะกำหนดว่าอำนาจจะยืนอยู่ได้อีกนานเพียงใด 3 ทางแยกของอนาคต และสัญญาณเตือนที่กำลังใกล้เข้ามา หลังจากภาพความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผยคำถามที่ตามมาคือ อนาคตจะเดินไปทางใด หากมองจากสภาพการปัจจุบัน เราสามารถเห็นทางแยกใหญ่3ทาง ซึ่งจะกำหนดทิศทางของประเทศนี้อย่างเด็ดขาด ทางแรกคือเส้นทางของการเผชิญหน้าและการแข็งขืน ผู้นำอาจเลือกตอบโต้แรงกดดันจากภายนอกด้วยการปิดประเทศให้แน่นกว่าเดิม และออกคำสั่งทางทหารเพื่อรักษาภาพลักษณ์แห่งอำนาจ เสียงจากสื่อภายในจะถูกจำกัด เสียงของประชาชนจะถูกลดบทบาทลง แต่ผลที่ตามมาคือเศรษฐกิจจะทะลุต่อเนื่อง ราคาสินค้าจะพุ่งสูง และแรงงานในแนวชายแดนจะหลั่งไหลออกนอกประเทศเพื่อแสวงหาความอยู่รอด ทางนี้ดูเหมือนแข็งแกร่ง แต่แท้จริงคือการเร่งการล่มสลายจากภายใน ทางที่ 2 คือเส้นทางของการเปิดแบบมีเงื่อนไข ซึ่งอาจเริ่มจากการยอมเจรจากับประเทศรอบข้างและนานาชาติ ในเรื่องการตรวจสอบทางการเงินและการค้ามนุษย์ การเปิดด่านบางส่วนภายใต้การควบคุมอย่างเข้มงวด อาจช่วยลดแรงกดดันและทำให้รายได้บางส่วนกลับเข้ามาได้ แต่เส้นทางนี้จะต้องแลกด้วยการยอมรับกติกาใหม่ของภูมิภาค และการปล่อยมือจากเครือข่ายผลประโยชน์เดิม ความเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ง่าย เพราะมันหมายถึงการตัดขาดจากรากที่หล่อเลี้ยงอำนาจมาหลายทศวรรษ ทางที่ 3 คือเส้นทางของการปรับภาพ และฟื้นความเชื่อมั่นในสายตาสังคมโลก ทางนี้ต้องอาศัยการลดความรุนแรงของวาทกรรมในสื่อ การยุติการข่มขู่ประเทศเพื่อนบ้าน และการหันกลับมาฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานราก เส้นทางนี้อาจใช้เวลานาน แต่เป็นทางเดียวที่สามารถกอบกู้ศักดิ์ศรีและสร้างเสถียรภาพอย่างยั่งยืนได้ ประเทศที่เคยอวดอ้างความแข็งแกร่ง จะต้องเรียนรู้ที่จะอ่อนโยนกับประชาชนของตนก่อน เพื่อให้ความภักดีเกิดจากศรัทธา แทนที่จะเกิดจากความกลัว แต่ไม่ว่าผู้นำจะเลือกเส้นทางใด สัญญาณเตือนของอนาคตได้เริ่มดังขึ้นแล้ว เสียงของแรงงานที่ถูกเลิกจ้าง เสียงของแม่ค้าตลาดชายแดนที่บอกว่าสินค้าหมด แต่ลูกค้ายังไม่มา และเสียงของทหารหนุ่มที่ถอนหายใจยาวในค่ำคืนที่ไม่มีอาหารเพียงพอ สิ่งเหล่านี้คือเสียงเตือนจากความจริง ไม่ใช่จากการคาดเดา และหากยังเพิกเฉยต่อเสียงเหล่านี้ การล่มสลายจะไม่ใช่เพียงข่าวลือ แต่จะกลายเป็นความจริงที่ไม่มีใครสามารถหยุดได้อีกต่อไป และทั้งหมดนี้คือจุดเริ่มต้นของบทต่อไป ว่าประเทศนี้จะฟื้นจากเถาถ่านได้ หรือจะจมอยู่ในความมืดของตนเอง เส้นทางการฟื้นคืนหรือสลายอยู่ในมือประชาชนหรือผู้นำ แม้สถานการณ์จะดูมืดมน แต่ทุกวิกฤตก็เปิดพื้นที่ให้กับการเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เงื่อนไขของการฟื้นคืนในครั้งนี้ จะไม่ใช่การรอความช่วยเหลือจากภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่จะขึ้นอยู่กับการยอมรับความจริง และกล้าหันกลับมาดูว่ารากของปัญหานั้นอยู่ที่ใด ความเปราะบางของโครงสร้างการเงินและการบริหารในช่วงที่ผ่านมา ไม่ใช่ผลจากแรงกดดันระหว่างประเทศเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการที่ผู้มีอำนาจเลือกจะเพิกเฉยต่อเสียงเตือน จากแนวหน้าและเสียงสะท้อนจากแนวหลัง สิ่งที่ต้องเกิดขึ้นในลำดับแรกคือการสร้างความเชื่อมั่น กลับคืนในระดับปฏิบัติการ การจ่ายเงินให้ตรงเวลา การส่งเสบียงอย่างต่อเนื่อง และการให้ความสำคัญกับสวัสดิการของกำลังพล ไม่ใช่เรื่องของการทำดีเพื่อภาพลักษณ์ แต่เป็นรากฐานของความมั่นคง การปฏิบัติที่โปร่งใสและตรวจสอบได้ จะเป็นเครื่องมือฟื้นฟูความศรัทธาที่หายไป และหากสามารถเริ่มจากจุดนี้ได้ การฟื้นคืนของประเทศจะไม่ไกลเกินเอื้อม อีกด้านหนึ่ง ความเคลื่อนไหวของประชาชนจะเป็นปัจจัยชี้ชะตาในระยะกลาง หากประชาชนเลือกจะนิ่งเฉย เสียงของความไม่พอใจจะกลายเป็นคลื่นใต้น้ำที่รอวันปะทุ แต่หากประชาชนเลือกจะมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นการเสนอแนะ การตรวจสอบ หรือการร่วมมือกันแก้ไขในระดับท้องถิ่น เมล็ดพันธุ์ของการเปลี่ยนแปลงก็จะเริ่มงอกงามขึ้นจากรากฐานที่แท้จริง ในบริบทระดับนานาชาติ ประเทศนี้ยังพอมีเวลาในการแสดงท่าทีใหม่ที่จริงใจต่อเวทีโลก การยอมรับกติกาสากลอย่างตรงไปตรงมา และไม่อ้อมค้อม จะเป็นใบเบิกทางสำคัญในการเจรจา ฟื้นความสัมพันธ์ทางการค้า และความร่วมมือด้านมนุษยธรรม บทเรียนจากอดีตคือ ทุกประเทศที่เลือกปิดตาใส่กติกา ในที่สุดต้องจ่ายราคาที่แพงกว่าที่คาดคิด และในบทสุดท้ายของเรื่องนี้คำถามสำคัญจะไม่ใช่ว่าใครผิดหรือใครถูกอีกต่อไป แต่คือใครจะกล้าเปลี่ยนก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เพราะเส้นทางข้างหน้านั้นไม่รอให้ใครพร้อม แต่จะเคลื่อนต่อไปพร้อม หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจในวันนี้ เมื่อมองย้อนกลับไปยังภาพแรกที่เราพูดถึงในตอนต้น ภาพของค่ายที่เงียบงัน และกระดานประกาศเงินเดือนที่ว่างเปล่า มันไม่ได้เป็นเพียงฉากหลังของปัญหาทางบัญชี แต่คือสัญลักษณ์ของการแตกสลายของความสัมพันธ์ ระหว่างผู้นำกับผู้ที่ยืนแนวหน้าเพื่อปกป้องประเทศ เกมแห่งอำนาจในครั้งนี้ อาจเริ่มด้วยคำสั่งที่แข็งกร้าวและวาทกรรมที่เสียงดัง แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่กำหนดว่าประเทศนี้จะอยู่ต่ออย่างมีศักดิ์ศรีหรือจะจบลงอย่างเงียบงัน คือกติกาที่ทุกฝ่ายเลือกจะยึดถือหรือเหยียบย่ำ ในสนามการเมืองระหว่างประเทศไม่มีใครยืนเด่นได้ตลอดไป หากไม่เคารพกติกาที่ตนเองก็เคยอ้างอิง กติกานั้นไม่ได้เป็นเพียงกฎหมายนานาชาติ หรือข้อตกลงระหว่างประเทศเท่านั้น แต่ยังรวมถึงกติกาของสัญญาทางใจ ระหว่างผู้นำกับประชาชน ระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับครอบครัวของพวกเขา และระหว่างทหารกับคำปฏิญาณที่ให้ไว้กับแผ่นดิน เมื่อกติกาถูกละเมิดไม่ว่าด้วยเหตุผลใด ผลลัพธ์คือความไม่ไว้วางใจ และเมื่อความไม่ไว้วางใจแพร่กระจายไปทุกระดับชั้น ความมั่นคงก็เป็นเพียงเปลือกนอกที่รอวันแตกสลาย เราไม่อาจรอให้ทุกอย่างพังลง เพื่อค่อยมาเรียนรู้ เพราะบทเรียนบางอย่าง มากา หากเรียนช้าเกินไปเนี่ย และอูจะต้องจ่ายด้วยราคาที่สูงเกินเยียวยา และในเวลานี้หากคุณรู้สึกว่าบทวิเคราะห์นี้ช่วยเปิดภาพใหญ่ที่คุณอาจไม่เคยได้เห็น ขอให้คุณร่วมแบ่งปันความคิดเห็นของคุณ เพราะเสียงของประชาชนคือแรงถ่วงสมดุลที่สำคัญยิ่ง ขอให้คุณแชร์เรื่องราวนี้ให้ถึงคนที่อยู่แนวหน้า ไม่ว่าจะเป็นทหาร พ่อค้าแม่ค้า หรือคนทำงานชายแดน เพราะความจริงนั้นมีพลังมากกว่าคำขู่เสมอ และขอให้คุณกดติดตามเพื่อไม่พลาดภาพใหญ่ครั้งต่อไป เพราะสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่นี้ยังไม่จบ และเรื่องต่อไปอาจเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คุณคิด